ยี่สิบเอ็ด มีนาคมวันละมาตรากับ Tax-Easy นะคะ มาตรา หกสิบห้า ทวิวงเล็บ ห้า การคำนวณเงินตรา ทรัพย์สิน หรือหนี้สิน ซึ่งมีค่าหรือราคาเป็นเงินตราต่างประเทศ ที่เหลืออยู่ในวันสุดท้ายของรอบระยะเวลาบัญชีให้เป็นเงินตราไทยค่ะ มาตรา หกสิบห้า ทวิวงเล็บ ห้า อยู่ภายใต้บทบัญญัติแห่งประมวลรัษฎากรนะคะ ลักษณะสอง ภาษีอากรฝ่ายสรรพากร หมวดสาม ภาษีเงินได้ ส่วนสาม การเก็บภาษีจากบริษัทและห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล ดังนั้นมาตรา หกสิบห้า ทวิจึงอยู่ภายใต้ส่วนสาม หมวดสาม ลักษณะสอง แห่งประมวลรัษฎากรค่ะ มาตรา หกสิบห้า ทวิวงเล็บห้า นะคะ มีอยู่ทั้งหมด เอ่อ กอไก่กับขอไข่นะคะ มีย่อยอยู่อีกสองวงเล็บนะคะ ค่ะ เขาบอกว่ามาตรา หกสิบห้า ทวิบอกว่าอะไรคะ การคำนวณกำไรสุทธิ หมายถึงกำไรสุทธิทางภาษีเนาะ และขาดทุนสุทธิก็หมายถึงขาดทุนสุทธิในทางภาษีเหมือนกัน ในส่วนนี้ ส่วนนี้ก็คือส่วนสามเนาะ การเก็บภาษีจากเงินจาก บริษัทนิติบุคคลนะนะคะ ภาษีเงินได้นิติบุคคลจากบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนะคะ ในส่วนนี้เนี่ยให้เป็นไปตามเงื่อนไขดังต่อไปนี้ ก็จะมีทั้งหมด สิบห้า วงเล็บ วันนี้เราเดินทางมาถึงวงเล็บห้านะคะ ก็คือเขาพูดกำลังพูดถึงอะไรคะ เงินตรา เงินตราก็คือตัวเงินเนาะ เงินสด เงินฝากธนาคารอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ ตัวนี้ก็คือเงินตรา หรือพูดถึงทรัพย์สินก็คือในหมวด assets ทั้งหมดเนาะ ที่เราจะเจอบ่อยๆก็จะเป็นอะไรคะ ลูกหนี้การค้า หรืออย่างอื่นก็ตามที่เป็นทรัพย์สินนะคะ หรือหนี้สิน หนี้สินก็คือ liability เนาะ ก็คือที่เราเจอบ่อยๆก็คือเจ้าหนี้การค้า ดังนั้นถ้าเกิดเอาสโคปสามคำก่อนง่ายๆสั้นๆเนาะ ก็คือเงินตรา ลูกหนี้ เจ้าหนี้ อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ ก็คืออะไรที่อยู่ประเภทด้านลูกหนี้ และอะไรที่อยู่ประเภทด้านเจ้าหนี้นะคะ ทั้งสามกลุ่มเนี้ยค่ะ สามเรื่องเนี้ยค่ะ ถ้ามันมีค่าหรือราคาเป็นเงินตราต่างประเทศเนาะ คือมีการทำธุรกรรมกันเป็นเงินตราต่างประเทศ แล้วมันมีมีมูลค่าเหลืออยู่ในวันสุดท้ายของรอบระยะเวลาบัญชี เช่นรอบเราธันวาคมเนาะ รอบไทยก็จะเป็นธันวารอบญี่ปุ่นก็ส่วนมากก็จะเป็นมีนาคม กรณีแบบเนี้ยถ้ามันเหลือนะวันสิ้นรอบอะค่ะ ให้คำนวณค่าหรือราคาเป็นเงินตราไทยอย่างใดอย่างหนึ่งดังนี้ ก็คือเขาก็มีกฎเกณฑ์เนาะ หกสิบห้า ทวีวงเล็บห้า มีกฎเกณฑ์มีเงื่อนไขอยู่ ว่าจะต้องคำนวณ convert อัตราเงินตราต่างประเทศเงินตราต่างประเทศเนี่ยให้กลายเป็นเงินตราไทยเนี่ยคำนวณอย่างไรนะสิ้นรอบนะคะ เราจะมาดูกันกอไก่เขาบอกว่ากรณีบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลนอกจากขอไข่อ่าพอเจอคำว่านอกจากใช่ไหมคำที่อาจารย์สุเทพสอนก็คือเจอคำพวกนี้ก็แสดงว่ามันมีอะไรที่มันยกเว้นอยู่เป็นประเมินประหนึ่งว่าเป็นกฎหมายพิเศษเนาะก็คืออะไรก็ตามที่เป็นไปตามขอไข่ให้ใช้ตามขอไข่แต่ถ้าอะไรก็ตามที่มันไม่ได้เข้าเงื่อนไขของขอไข่ให้กลับมาใช้กฎหมายทั่วไปก็คือกอไก่เนาะกฎหมายพิเศษย่อมใช้บังคับก่อนหรือยกเว้นกฎหมายทั่วไปดังนั้นก่อนที่เราจะไปดูกอไก่เดี๋ยวเราไปดูขอไข่กันก่อนนะคะ อ่าเขาก็บอกว่าอะไรคะ ขอไข่เขาบอกว่า กรณีธนาคารพาณิชย์ หรือสถาบันการเงินอื่นตามที่รัฐมนตรีกำหนดนะ ก็คือถ้าบริษัทของเราอะค่ะ เป็นทำประกอบกิจการเนาะเป็นธนาคารพาณิชย์ หรือเป็นสถาบันการเงินที่รัฐมนตรีกำหนดเนี่ย การใช้อัตราแลกเปลี่ยนนะคะ การ convert อัตราแลกเปลี่ยนจากเงินตราต่างประเทศเป็นเงินตราไทยตรงเนี้ยเขาบอกว่าให้ใช้วิธีการคำนวณค่าหรือราคาของเงินตรา ก็คือสามกลุ่มเมื่อกี้เนาะเงินตราทรัพย์สินหรือหนี้สินเป็นเงินตราไทยอ่ะเขาบอกว่าให้ใช้วิธีอย่างไร ให้ใช้อัตราถัวเฉลี่ยระหว่างอัตราซื้อและอัตราขายของธนาคารพาณิชย์ ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยได้คำนวณไว้นะคะ ดังนั้นถ้าเกิดเราเป็นบริษัทที่ประกอบกิจการธนาคารพาณิชย์หรือสถาบันการเงินอื่น อัตราแลกเปลี่ยนที่เราจะเอามา convert จากเงินตราต่างประเทศเป็นเงินตราไทยณสิ้นรอบบัญชีเนี้ยให้ไปใช้อัตราถัวเฉลี่ย ระหว่างอัตราซื้อกับอัตราขายเนี่ยเอามาถัวเฉลี่ยกัน ซึ่งธนาคาร ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่า Bank of Thailand หรือว่าตัวย่อเราก็จะพูดว่า บี โอ ที เนาะ บี โอ ที เนี่ยได้คำนวณไว้เรียบร้อยแล้วนะคะได้เรียบร้อยแล้วอ่าส่วนอีกอันนึงเป็นอีกวรรคเดี๋ยวค่อยมาดูนะดังนั้นวงเล็บสองเนี่ยเขาบอกว่าเป็นแบบนี้ ถ้าเราเป็นธนาคารพาณิชย์ หรือสถาบันการเงิน คราวนี้กลับมาที่กอไก่ วงเล็บกอไก่ใช่ไหมคะ กรณีที่บริษัทนอกจากขอไข่ก็คือนอกจากธนาคารพาณิชย์ นอกจากสถาบันการเงิน กรณีแบบเนี้ยเขามีให้เราเลือกให้เลือกอะไรบ้าง ให้เลือกใช้วิธีการคำนวณค่าหรือราคาของของอะไรของสามอย่างเหมือนเดิมของอย่างที่หนึ่งคือเงินตรา อย่างที่สองคือทรัพย์สิน อย่างที่สามคือหนี้สินสามสิ่งเนี้ยการคำนวณจากเงินตราต่างประเทศเป็นเงินตราไทยให้เลือกนะ เลือกระหว่างอะไรนะคะ ก็คือระหว่างถ้าเกิดในสไลด์เนี่ยค่ะก็ทำเป็นสองสีไว้เนาะคือสีม่วงกับสีชมพู ก็คือให้เลือกระหว่างสีม่วงกับสีชมพู คราวนี้ม่วงกับชมพูต่างกันตรงไหนนะคะ เราไปอ่านด้วยกัน ก็คือเขาบอกว่าอย่างที่หนึ่งเนาะแบบที่หนึ่งก็คือให้คำนวณโดยใช้อัตราถัวเฉลี่ย ระหว่างอัตราซื้อและอัตราขายของธนาคารพาณิชย์ที่ ธนาคารแห่งประเทศไทยได้คำนวณไว้ อันนี้ก็คือแบบที่หนึ่งเนาะก็คือใช้อัตราของธนาคารพาณิชย์นะคะ ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยได้คำนวณไว้ หรือแบบที่สองก็คือวิธีการคำนวณค่าหรือราคาของเงินตราหรือทรัพย์สินเป็นเงินเงินตราไทย ตามอัตราถัวเฉลี่ยที่ธนาคารพาณิชย์รับซื้อ ซึ่งธนาคารแห่งประเทศไทยได้คำนวณไว้ และคำนวณค่าหรือราคาของหนี้สินเป็นเงินตราไทยตามอัตราถัวเฉลี่ยที่ธนาคารพาณิชย์ขาย ซึ่งธนาคารแห่งประเทศไทยได้คำนวณไว้ คืออะไรคะ อันแรกเนี่ยก็คือเขาบอกให้อัตราถัวเฉลี่ยเนาะระหว่างอัตราซื้อและอัตราขายของธนาคารพาณิชย์ อันที่สองก็คือวิธีการคำนวณค่าหรือราคาของเงินตราตรงเนี้ยให้เป็นสองแบบนะ ถ้าเป็นเงินตราหรือทรัพย์สินก็คือในในฝั่งของ asset นะคะ ตรงเนี้ย ให้ใช้อัตรา ที่เป็นอัตราที่ธนาคารพาณิชย์รับซื้อก็คือให้ใช้ buying rate เนาะก็คืออัตราซื้อนั่นเองที่ธนาคารแห่งประเทศไทยได้คำนวณไว้ และถ้าเป็นในฝั่งหนี้สิน ฝั่งเป็นหนี้สินเนาะ เป็นการแปลงหนี้สินเป็นเงินตราไทยให้ไปใช้อัตราถัวเฉลี่ยที่ธนาคารธนาคารพาณิชย์ขายก็คือ selling เนาะ selling rate ซึ่งธนาคารแห่งประเทศใดได้คำนวณไว้นั่นเอง คือยังไงเวลานั้นเขาจะชอบพูดกัน อันนี้ต้องขอบคุณพี่ที่แบบสอนงานเลยตั้งแต่ตั้งแต่ฝึกงานเนาะเขาก็จะบอกว่าเวลาจำอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยให้จำสองสลับกันเนาะถ้าเราซื้อถ้าเรากำลังซื้อสินค้าอยู่ ให้ใช้ rate ขาย ถ้าเรากำลังขายสินค้าอยู่ ให้ใช้ rate ซื้อ เวลาท่องมันก็เลยจะกลายเป็นซื้อใช้ขายขายใช้ซื้อแบบนี้นะคะ เพราะอะไรเพราะว่าเวลาเรากำลังซื้อเนาะมีเจ้าหนี้ เรากำลังซื้อสินค้าเรามีเจ้าหนี้มันก็จะอยู่ในส่วนของหนี้สินใช่ไหมอ่าหนี้สินหนี้สินเขาบอกว่าให้ใช้ขายอัตราขายหนี้สินให้ใช้อัตราขายนะคะ คือเราไม่ต้องมานั่งจำโอ้หนี้สินอัตราขาย แต่จำเป็นว่าเออซื้อใช้ขายขายใช้ซื้อก็ก็ก็สะดวกดีนะคะ ก็จำได้ง่ายดีเพราะอะไรพอเราซื้อก็มีหนี้สินถูกไหมเดบิตซื้อเครดิตเจ้าหนี้ก็เป็นหนี้สิน ตรงนั้นก็ให้ใช้ rate ขาย แต่ถ้าเราขายก็คือเป็นทรัพย์สินเนาะเป็นลูกหนี้ เป็นลูกหนี้ให้ใช้ rate ซื้อนะคะอ่าดังนั้นกอไก่เนี่ยเขาก็เลยพูดเอาไว้เนอะว่าให้เราเลือกนะ ระหว่างตัวสีม่วงเนี่ยค่ะ ตัวอัตราเฉลี่ยตัวที่ตัวสีชมพูเนาะอัตราซื้อใช้ขายขายใช้ซื้อเนี่ยค่ะ หรือวิธีการอื่นซึ่งสอดคล้องกับหลักเกณฑ์ตามตามบัญชีตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขที่รัฐมนตรีประกาศกำหนดในราชกิจจานุเบกษาซึ่งตัวนี้ก็ยังไม่เคยเห็นนะคะ ส่วนมากที่เขาใช้กันก็คือตัวสีชมพูนี้ก็คือซื้อใช้ขายขายใช้ซื้อนะคะ ตัวอัตราแลกเปลี่ยน อ่ะคราวนี้เดี๋ยวพาไปดูอัตราแลกเปลี่ยนนะคะ อัตราแลกเปลี่ยนอันนี้ขอไข่เราอธิบายไปแล้วเนาะ อัตราแลกเปลี่ยนค่ะ ถ้าเราไป search search ใน Google ก็ได้นะเราก็เขียนอัตราแลกเปลี่ยนธนาคารแห่งประเทศไทยนี่พาไปดูของธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ ถ้าของธนาคารพาณิชย์ คำนวณมันก็จะเป็น real time ไปโชว์อยู่ที่เอ่อบที่ที่ธนาคารหรือที่หน้าเว็บไซต์อะไรแบบนี้นะคะ ของธนาคารนั้นๆนะคะ ของธนาคารพาณิชย์ แต่ในส่วนของธนาคารแห่งประเทศไทยอะค่ะแบงก์ชาติ บี โอ ที เนี่ยเขาจะเอา rate ของธนาคารพาณิชย์ในแต่ละแต่ละธนาคารนะคะ แล้วก็เอามาคำนวณเฉลี่ยออกมาก็จะกลายเป็นอัตราของธนาคารแห่งประเทศไทย ถ้าเราเลือกธนาคารพาณิชย์ใดพาณิชย์หนึ่งบางที rate มันอาจจะแบบ ขึ้นขึ้นลงลงหรือไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือแม้แต่การดูข้อมูลการสืบค้นข้อมูลก็อาจจะค่อนข้างยากกว่า ดังนั้นเนี่ยโดยทั่วไปลูกค้าก็จะมักบริษัทเท่าที่เจอนะคะ ก็มักจะใช้อัตราแลกเปลี่ยนของธนาคารแห่งประเทศไทย ดังนั้นวันนี้ก็เลยจะขออนุญาตสอนภายใต้อัตราแลกเปลี่ยนของธนาคารแห่งประเทศไทยเนาะของ บี โอ ที ค่ะ ซึ่งอัตราแลกเปลี่ยนของธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ เมื่อเราเข้ามาเนาะเราก็จะสามารถเลือกสกุลได้นี่ตัวอันนี้ตัวอย่างเราก็จะเลือกไว้สามสกุล เราเวลานั้นเราก็คลิกแท็บตรงนี้ดูได้นะคะ เราต้องการช่วงเดือนไหน มันก็จะ default มาให้ก่อนแหละ default มาประมาณกี่เดือนไม่รู้ แล้วก็ตรงนี้เราก็เลือกได้เลือกเปลี่ยนได้ว่าเราจะต้องการเมื่อไหร่นะคะ มันก็จะขึ้นราคามาให้ แล้วก็อัตรามาให้แล้วก็วันที่เนาะอย่างเช่นตอนนี้มันก็จะมี rate ที่ขึ้นเนี่ยทั้งหมดสาม rate เนาะอัตราซื้อใช่ไหมคะเดี๋ยวจะบอกว่าซื้อใช้ขายขายใช้ซื้อ สมมติถ้าเรากำลังซื้อสินค้าเนาะเป็นเจ้าหนี้เราก็ไปใช้อัตราขายอัตราขายถัวเฉลี่ยเนี่ยค่ะใช้อัตรานี้ แต่ถ้าเรากำลังขายสินค้าเนาะขายใช้ซื้อก็เราก็จะใช้อัตราซื้อ คราวนี้อัตราซื้อมีทำไมถึงมีสองอันเนาะมันจะเป็นซื้อเงินโอน transfer กับซื้อตั๋วเงินที่เป็น billing note เนาะคะกรณีเนี้ยเอ่อโดยทั่วไปปัจจุบันก็เข้าใจว่าทุกคนก็น่าจะเป็นเงินโอนกันอยู่แล้วเนาะดังนั้นน่ะเราอัตราแลกเปลี่ยนที่เราใช้เป็นประจำมันก็เลยกลายเป็นช่องนี้ค่ะช่องกลางก็คือซื้อเงินโอนแล้วก็ขายถัวเฉลี่ยนะคะอันนี้ก็คือการ ดึงอัตราแลกเปลี่ยนมาใช้นะคะแล้วคราวนี้เรามาใช้ตอนไหนบ้างเดี๋ยวเราจะขออนุญาตเอาตัวอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องของการขายส่งออกเนาะการขายสินค้าส่งออก ความจริงในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนนะคะมันก็จะมีหมดนะคะไม่ว่าเราจะมีการกู้ยืมเงินหรืออะไรก็ตามหรือให้กู้ยืมถ้าเป็นเงินตราต่างประเทศก็ต้องมีหน้าที่ปฏิบัติตาม หกสิบห้า ทวิวงเล็บห้าทั้งหมดนะคะเพียงแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวขอยกตัวอย่างเป็นเรื่องของการนำเข้าส่งออกสินค้าละกันมันน่าจะดูแล้วจะง่ายๆชัดเจนนะนะคะค่ะอ่าเวลาเราส่งออกสินค้าเนาะนี่เป็นประเทศไทยถ้าเราขายสินค้าค่ะเราขายสินค้าเราก็ต้องบันทึกบัญชีบันทึกบัญชีขายเนาะสมมุติว่าเราขายอยู่ที่หนึ่งร้อยล้านเยน exchange rate ณวันที่ขายตาม Incoterm อยู่ที่ ศูนย์จุดสาม อี อาร์ ก็คือ exchange rate เนาะอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม ดังนั้นเราจะบันทึกบัญชียังไงคะหนึ่งร้อยล้านคูณ ศูนย์จุดสาม ได้ สามสิบ ล้าน เราก็จะเดบิตลูกหนี้เครดิตรายได้อยู่ที่ สามสิบ ล้าน ในงบการเงินโชว์สกุลเงินไทยบาทเรียบร้อยและ สามสิบ ล้าน แต่เวลาเราเก็บ detail ใช่ไหมคะ เก็บรายละเอียดประกอบงบการเงิน เราก็ต้องโชว์ช่อง โชว์ช่องตัวร้อยล้านเยนไว้ด้วย เพราะอะไร เพราะตอนนี้เรากำลังขายด้วยอัตราที่เป็นสกุลเงินต่างประเทศ ดังนั้นเราจะต้องโชว์ร้อยล้านเยนไว้ด้วยนะคะอ่ะพอเราขายเสร็จ ขายเสร็จ ถ้าตาม หกสิบห้า ทวิวงเล็บห้าค่ะ จะพูดถึงเรื่องการปรับปรุง สินทรัพย์ เงินตราสินทรัพย์และหนี้สินเมื่อวันสิ้นรอบเนาะ แต่ถ้าเกิดสมมุติอันนี้ขออนุญาตยกตัวอย่างเพิ่มเติมกรณีที่ดันรับเงินก่อนที่จะสิ้นรอบ เคสนั้นอะเราก็จะไปไม่ถึงปรับปรุงนะ เพราะว่าแสดงว่าอะไรคะ อย่างเช่นลูกหนี้การค้า สามสิบ ล้านที่เราตั้งไว้เนี่ยค่ะ ถ้ามีการรับเงินก่อน แสดงว่าสิ้นรอบ เราไม่ต้องปรับปรุงแล้ว เพราะลูกหนี้มันหมดแล้ว แต่ถ้าเกิดมันยังไม่ได้รับเงิน สิ้นรอบก็จะปรับปรุง ซึ่งก็จะไปอยู่ที่สไลด์ถัดไป อยากจะบอกรายละเอียดตรงนี้เพิ่มเติม สมมุตินะ สมมุติเรารับเงินค่ะ รับเงินก่อนสิ้นรอบ เรารับเงินร้อยล้าน เวลาเขาโอนเงินมาค่ะ เนื่องจากเราขายด้วยสกุลเงินตราต่างประเทศเนาะ เราขายร้อยล้านเยนอะแสดงว่าความเสี่ยงในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่เรานะ เพราะว่าอะไรคะ เราบอกว่าเราขายร้อยล้านเยน หมายความว่าถ้าเรทมันจะขึ้น เราจะกำไร rate มันจะลงเราจะขาดทุนนะคะ เพราะว่าเราได้เป็นบาทที่ไม่แน่นอนถูกไหมคะ เราจึงได้ต้องเป็นผู้รับความเสี่ยงในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนอ่ะ คราวนี้พอเรารับเงินค่ะอยู่ที่ร้อยล้านเยน เอกสารที่ทางธนาคารเขาจะออกมาให้เราอะค่ะ มันจะชื่อว่า Credit Advice นะคะ Credit Advice มันก็จะโชว์เลยว่าเราเนี่ยรับเงินร้อยล้านเยนนะ แล้วอัตราแลกเปลี่ยนเท่าไหร่ณวันที่เรารับเงิน สมมุติว่าตัวเนี้ย ศูนย์จุดสองแปดสองสอง นะคะ X rate ศูนย์จุดสองแปดสองสอง จากร้อยล้านเยน คูณออกมาแล้วก็จะได้ ยี่สิบแปดจุดสองสอง อ่า ไปเกิดอะไรขึ้นคะ เราควรได้เงินตั้ง สามสิบ ล้าน ถูกไหม เพราะว่าเราตอนที่เราขายเนี่ย เธอต้องโอนเงินให้ฉันเนี่ย เรามีลูกหนี้การค้าอยู่ สามสิบ ล้าน แต่ปรากฏว่าวันที่เราได้รับเงินจริงๆอะค่ะ วันที่เป็นตัว rate นี้เข้ามา rate ตัวนี้เขาจะเรียกว่า spot rate นะ เป็น rate ณวันที่เกิดรายการนั้นๆ ถ้าเราเดินเข้าไปที่ธนาคารแล้วทุกๆธนาคารแหละจะมีกระดานหนึ่งกระดานเล็กๆเหมือนที่สนามบินนะคะ มันก็จะโชว์รายละเอียดว่าเออสกุลเงินอะไรแล้วก็ X rate เท่าไหร่อะค่ะ ตรงนั้นนะคะมันเป็น rate ของธนาคารพาณิชย์ที่ที่วิ่ง real time ทุกวันทุกเวลาเวลาเปลี่ยนไป rate ก็มีการขึ้นลงขึ้นลงด้วยนะคะ ซึ่งตรงนั้นนะคะเขาเรียกว่า spot rate ต่อเวลาเรารับเงินหรือเราจ่ายเงินที่ธนาคารเราก็ต้องไปดู spot rate ของแบงก์นั้นๆ อย่างตัวอย่างนี้เป็นแบงก์กรุงเทพเนาะก็จะเป็น spot rate ของแบงก์กรุงเทพหนึ่งร้อยล้านเยนในวันที่เรารับโอนมาตรงนั้นอยู่ที่เท่าไหร่อยู่ที่จุดสองแปดสองสองคูณออกมาแล้วได้ ยี่สิบแปดจุดสองสอง ล้าน คิดง่ายๆนะคะ ก็คืออะไร เราขายเรามีลูกหนี้อยู่ สามสิบ ล้าน แต่วันรับเงินจริงเราได้รับแค่ ยี่สิบแปดจุดสองสอง ล้าน แสดงว่าเราขาดทุนถูกไหมคะ เราขาดทุน การบันทึกบัญชีมันก็จะต้องค้างอยู่ขาขาดทุน เดบิตขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนนะคะ ก็คือล้างลูกหนี้ สามสิบ ล้าน แต่ได้เงินจริง ยี่สิบแปดจุดสองสอง ตัวนี้จะเกิดขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนขึ้นมาทันทีนะคะ ตรงนี้เป็นเรื่องของการคำนวณ exchange rate ณ spot rate ตอนการรับเงิน ค่ะ ต่อมาการคำนวณ สมมุติว่านะ สมมติว่าสไลด์เมื่อกี้นี้ไม่มียังไม่ได้เกิดการรับเงิน ลูกหนี้ สามสิบ ล้านยังคงเป็นลูกหนี้ สามสิบ ล้านที่ค้างณวันสิ้นงวด ค้างณวันสิ้นสิ้นงวดหรือสิ้นรอบบัญชีอะค่ะ กรณีแบบนี้ลูกหนี้ขายถูกไหมขายใช้ rate ซื้อซื้ออย่างที่บอกให้ใช้ซื้อเงินโอน ดังนั้นเราไปเปิดธนาคารแห่งประเทศไทยในวันที่อันนี้เราก็ลองเลือก period เนอะยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ดเดือนสิบสองแต่ว่าสามสิบเอ็ดอ่ะมันเป็นวันหยุด ดังนั้น rate อะค่ะ เวลามันเป็นวันหยุด เวลาเราใช้เราก็จะใช้ backdate กลับไปหนึ่งวันนะ ถ้าตรงเสาร์อาทิตย์ก็จะ back กลับไปเป็นวันศุกร์ ถ้าตรงกับเนี้ยค่ะ วันหยุดนักขัตฤกษ์มันก็จะ back กลับไปหนึ่งวัน ดังนั้น rate เจ พี วาย ณ สามสิบเอ็ด เดือน สิบสอง สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งวันที่ สามสิบเอ็ด ไม่มีมันเป็นวันหยุดก็เลยกลายเป็น rate ณ สามสิบ ธันวาคม สองพั พันยี่สิบสี่ ตรงนี้เราใช้ rate ซื้อเนาะก็คือจะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสองหนึ่งสามเจ็ด เนาะ ศูนย์จุดสองหนึ่งสองหนึ่งสามเจ็ด คูณร้อยล้านได้ ยี่สิบเอ็ดจุดสองหนึ่ง ล้าน คราวนี้อะไรคะ ลูกหนี้ที่เคยตั้งเป็นลูกหนี้ขายไว้นะคะวันณวันที่เราขายอยู่ที่ สามสิบ ล้าน แต่สิ้นรอบอะลูกหนี้เราอะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสองหนึ่ง แล้ว ดังนั้นเราขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนอีก แปดจุดเจ็ดเก้า ล้าน อีก แปดจุดเจ็ดเก้า ล้านนะคะ แล้วก็ลดลูกหนี้ลงเพื่อให้ลูกหนี้ในงบการเงินนะคะ จะคงแสดงไว้ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสองหนึ่ง ล้าน ตรงนี้ค่ะขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนตรงนี้ก็คือถึงแม้มันยังเป็น unrealized เนาะมันยังไม่ใช่ขาดทุนที่แท้จริง เพราะยังไม่ได้เกิดการรับเงิน spot rate จริงๆในตอนต้นปี สองพันยี่สิบห้า ที่เรารับเงินมันอาจจะดีกว่านี้ก็ได้ เราอาจจะกลายเป็นกำไรก็ได้ แต่ในทางภาษีอะค่ะ ก็อนุญาตให้รับรู้ขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนเนี้ยเป็นขาดทุนทางภาษีได้เลยนะคะ ไม่ต้องบวกกลับนะคะ ยอดนี้อ่ะอันนี้ก็คือฝั่งลูกหนี้ไปละ คราวนี้เรามาเรามาดูตัวอย่างนะคะ คราวนี้เรามา import บ้าง เมื่อกี้ export นะ import ก็คือซื้อสินค้าเข้ามาในประเทศเนาะ ซื้อสินค้านะเข้ามาในประเทศตัวอย่างนะคะ อันนี้คอนเซปต์คล้ายกันเลย ซื้อเสร็จแล้วก็เทียบซื้อกับจ่ายเงิน กรณีที่เราจ่ายก่อนสิ้นรอบ แต่ถ้าเราไม่ได้จ่ายก่อนสิ้นรอบ เราไปรอสิ้นรอบ มันก็จะกลายเป็นซื้อกับสิ้นรอบเทียบกันนะคะ อืม กรณีนี้สมมุติเราซื้อ สี่ ล้าน สี่ ล้านเยนนะคะ X rate อยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า ดังนั้นไทยบาทก็เป็น หนึ่ง ล้าน บันทึกบัญชีเดบิตซื้อเครดิตเจ้าหนี้ เจ้าหนี้การค้านะคะ เรามาดูนะ ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยมีการจ่ายชำระเงินใช่ไหมคะ ก็คือความจริงคอนเซ็ปต์คล้ายๆกับ Export เมื่อกี้เลย Import นะคะ พอเราจ่ายชำระเงินใช่ไหมคะ จ่ายชำระเงิน มันจะเกิด rate ที่เรียกว่า Spot Rate ขึ้น เอกสารที่เกิดขึ้นก็จะเป็น Debit Advice นะคะ มันจะสลับกันเนาะ ก็คือพอเราพอเราจ่ายเงินนะคะ เอกสารจะชื่อ Debit Advice นะคะ Debit Advice วันนี้มันจะหมายความว่าคำว่ามันสลับกันของก้อยก็คือบางทีเราก็จะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยจ่ายเงินก็ต้องเครดิตเงินสิ แต่เอกสารมันจะชื่อเดบิตนะ เพราะมันสลับกับฝั่งของฝั่งของแบงก์ไงคะอ่ะดังนั้นเนี่ยใบแจ้งหักบัญชีก็คือการการจ่ายเงินที่เอกสารที่ชื่อว่า debit as ไว้ตัวอย่างนี้จะเป็นแบงก์ของ Mizuho เนาะ Mizuho Bank ค่ะ กรณีแบบนี้เขาก็จะมีบอกว่า เอ้ย อัตราแลกเปลี่ยนเท่าไหร่ ศูนย์จุดสองสองเจ็ดสาม อันนี้คือ spot rate ของ Mizuho Bank ในวันที่ที่เราโอนเงินนะคะ ในวันที่เราที่เราจ่ายเงินไป ดังนั้น สี่ ล้านค่ะ สี่ ล้านคูณจุดสองสองเจ็ดสาม มันก็จะได้เท่าไหร่เอ่ย เก้าแสนเก้าพันสองร้อย นะคะ ถ้าเกิดตามเอกสารนี้ แต่อันนี้ขอยกตัวอย่างเป็นตัวเลขกลมๆ สมมุติว่าได้ เก้าแสนหนึ่ง เก้าแสนหนึ่ง นะคะ เก้าแสนหนึ่ง ค่ะ ตอนที่เราตั้งเจ้าหนี้ไว้ เราตั้งไว้เท่าไหร่เอ่ย หนึ่งล้าน แสดงว่าหนี้เราเนี่ยมี หนึ่ง ล้าน เราควรต้องจ่ายเงิน หนึ่ง ล้าน แต่ผลของอัตราแลกเปลี่ยนณวันที่เราโอนอ่ะ ทำให้เราจ่ายเงินแค่เก้าแสนหนึ่งแบบนี้เกิดอะไรขึ้นคะกำไรสิเราเป็นหนี้ตั้งล้านหนึ่งแต่เราจ่ายเงินไม่ต้องถึงล้านก็ได้แล้ว ดังนั้นตรงนี้เราก็จะเกิดกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยน เราจะเดบิตเจ้าหนี้แล้วก็เครดิตเงินสดเงินฝากแล้วก็เครดิตกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนนะคะ อันนี้ก็คือกรณีที่มีการจ่ายเงิน และต่อมาสมมุติว่าไม่ได้จ่าย ยังไม่ได้จ่ายณสิ้นรอบนะ อันนี้ก็จะเข้า หกสิบห้า ทวิวงเล็บห้า แล้วว่าถ้าณสิ้นรอบยังไม่ได้จ่าย ไอ้หนี้ที่มันมีอยู่หนึ่งล้านที่มันค้างอยู่ในงบการเงินในวันที่ซื้อเนี่ยค่ะ มันก็ยังคงค้างอยู่ดีณวันสิ้นรอบนะคะ เราก็ไปดูอัตราแลกเปลี่ยน ถ้าเราเลือกอัตราแลกเปลี่ยนตาม บี โอ ที แบงก์ชาติเนาะ ซื้อใช้ขาย เราก็มาดูอัตราขายถัวเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดแปดแปดเจ็ดเจ็ด เนาะ ยี่สิบเอ็ดจุดแปดแปดเจ็ดเจ็ด คูณ สี่ ล้านก็จะได้ แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อยแปด บาทนะคะ อันนี้ไม่ได้ตบนะ แปดเจ็ดห้าห้าศูนย์แปด ดังนั้นเกณฑ์ร้อนเกิดขึ้นยังไงคะ ต้องจ่าย หนึ่ง ล้าน แต่ถ้าเราจ่ายนะสิ้นรอบเนี่ย คือความจริงก็คือเรายังไม่ได้จ่ายหรอก ก็คือเราปรับตาม หกสิบห้า ทวีวงเล็บห้าเนี่ยค่ะ จะหนี้ของเราจะกลายเป็น แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน เท่านั้นเอง ดังนั้นเรากำไรตั้งเท่าไหร่คะ แสนสองหมื่นสี่พัน ดังนั้นถ้าบริษัทอะค่ะอยากจะบริหารดีๆเนี่ย เราก็ดูเฮ้ยช่วงไหนเรทลงเรารีบจ่ายดีไหมหรือว่ายังไงอะไรอย่างนี้นะคะ อ่า ตรงกรณีนี้เราก็ยังไง เดบิตเจ้าหนี้หนึ่งล้าน เครดิตเงินสดเงินฝาก แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน แล้วก็กำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบสอง บาทนะคะ เห็นไหมคอนเซ็ปต์เหมือนกันแหละ ซื้อกับขาย import export กับ import นะคะ อืม อ่า จบแล้วค่ะ ตั้งเป้าหมายเรียนด้วยกันวันละมาตรากับ Tax-Easy นะคะ มาทำให้เรื่องภาษีเป็นเรื่องง่ายด้วยบริการของ Tax-Easy ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ